จัดแล้วทุกคน เฮาคิดว่าถึกแต่ตัวเดียวเฮาท้าตัวนี้นะ บ่ฮู้ว่าตัวนี้มันถึกแล้วทุกคนนี่ บ่ฮู้ว่ามันถึกแล้วนะเมื่อกี้นะ ตัวนี้มันบินเอาเข้าบินออกมันมาเผาตัวนี้ บุญนี่ ท้าบุญหนึ่งเห็นโดดแตรบลงโดดนี่2แต้ม2แต้มทุกคน ทีมงานเขาจัด ตัวนี้ได้ก่อนเนาะถึกก่อนนี่ตัวนี้ ว่าตัวนี้หากระตูนบ่ ทีมงานเขาบ่เชื่อว่าเขาได้ภาพสองนี่ <laughs> เห็นบ่
ตัวใหญ่เลย
ตัวนี้หากระทึกตัวนี้
เอาไปกี้นี่ ที่กำลัง
นั่งเผาอยู่นะบินไปด้องไปด้องมาอยู่
เขาได้ตัวบดตัวใหญ่
สองแต้มเลย
โอ้มากี่สี่ตัว
กูเขาห้าเลยอันนั้น
มาถ้ามีแต่สองตัวใด ตัวห้าตัวใดจะมีนั่น หางมันคืออันหรือขนมัน
มันไปเข้าก่อให้มาแล้วนกหอนนะ
กูได้แล้วมี
มาดีเด้อพีหมดคู่ทุกคนเนาะ
น่ะ
มื้อนี้ก็มาต่อนกนำทีมงานสาม
แดงครึ่ง
เอาพะเนียดมา3อันแล้วนี่ นกมันกินบังให้
กล้วยใส่วะ
ฮะเอาใส่ก็ใส่
ใส่ลงไป
พะเนียดตัวนี้มีนกเด้อเอามาลองเบิ่งทุกคนเลย นกก็มีอยู่แต่บ่ได้เอาใส่
เอาหม้อมาใส่ น้ำออกไปตุกหนึ่งก่อนเนาะ
ฮะ
น้ำออกตุกหนึ่งก่อนก็ได้ปะ
อยู่พุ่นแหละทุกคนก่อมากนะชี้โค้งไปตามห้วยน้ำนี่ ลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคน สิเข้ามาเกาะนกพองินมันห้องอยู่พุ่นนะ ทีมงานเนาะ เข้าไปเกาะแถวในพุ่นอีกนะ ย่างเข้าไปในพุ่นอีกเลย ทีมกับทีมปะไว้นี่เลย ฮะ อยู่ใช่ตุนไฮยังไกลมะ ยินมันห้องงั้นเนาะ สิเกาะอยู่นี่วะ ทีมงานเขาเกาะอยู่นี่ทุกคน นี่ มันยังบุมาหลายวะซ้ำนี่ นกกินบางไห้เด้อทุกคนนะ เอาจี จับสองพะเนียดอยู่ในตัวนี้ เนียดตัวหนึ่งปะไว้นี่ก่อน เอาไปอันนึงไปเกาะอันนึงอ่ะ ไปเกาะมึงเฮ็ดมันเบิ่งมันห้องงั้นทุกคน เดี๋ยวไป ขึ้นกินมากนะ นกมันกิน ขึ้นเกาะนกกันยังเกือบบุทันทุกคนนะ ลิกลิกลิก นกป่าเริ่มมาเลยเขามาลีก่อน โอ้ มาแล้วทุกคน เอาพะเนียดมา3อัน แต่ว่าบ่มีนกตัวหนึ่ง ทีมงานเขามา หาพื้นเลยไม่ให้เห็นนะ มื้อนี้เลยส่วนมา แต่ว่าตอนเช้านี่ยังบ่เห็นหลาย ทีมงานว่ามีหลายอยู่นี่นะ มันกินหมังไห้เด้ทุกคน ตอนเราเกาะนกเมื่อกี้ทุกคนเกือบลงจากกกบ่ทัน นกเขาก็ฮ้องนะ นกป่าฮ้องนกเขาก็ฮ้องซะเลย แต่ว่าตอนนี้นกป่าเลย นกมาวะ มันออกไปแถวห้วยน้ำพึ่งนก มันมากินมังไห้เลยทุกคน ยามนี้มังไห้สุก นกต่อห้องคือวันนี้เลยนกป่า มันตื่นเลยเนี่ยจากแนวใด ตอนนี้นกป่ามาแล้วทุกคนลงหานกต่อเลย คือบินขึ้นไวแท้ ทุกคน ลงไปบุดเดียวบินขึ้นเลย จับไปเลยนี่ทุกคน มันลงไปหานกต่อบุดเดียวนะบินขึ้นเลย บินออกอีกเลย นี่บินมานี่นะทุกคน โมเมนต์ทึกเลยวะรู้จักวะบินเข้าไปอีกเลยบินลงไปอีกเลย ลงไปอีกแล้วทุกคน ไปแล้ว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 สามสี่สี่ตัว สี่ตัวทุกคนไปเลย มันลงไปเดียวนะเมื่อกี้นะแตกหึ่นขึ้นเลย โอ้ลงเลย ลงไปแล้วทุกคนต่ำๆนะ ลงเข้าไปไปหานกต่อเลย โอ้งืดลงเมื่อกี้เราแตกหึ่นขึ้นเลย ถ้าลุ้นเบิ่งนำกันทุกคน เพราะว่ามี4-5ตัวลงไปหันแหละ4-5ตัว แปลกว่ะทุกคน นกอยู่นี่นะ มันเข้าหานกเฮา3เทื่อเลย บินเข้าบินเข้าเป็นหมู่นะ หมู่5ตัว5ตัวนะบินเข้าเลย บินออกโดนๆแล้วเข้ามาอีกแต่ว่าลงไปนั่นแหละแต่บ่โตนทุกคนจากมันตื่นอย่างนะตื่นเลยบินออก เดี๋ยวแล้วเข้ามาอีกทุกคนแล้วบินออกอีกว่า แปลกๆนะนกอยู่แถวนี้นะ แต่ว่ามันเลาะแถวห้วยน้ำนี่มันอันนั้นเลยก็บินขึ้นกองมากทั้งนี้ทุกคน ออกไปห้องเลยกูเลย โอ้ เฮาก็งึด เขาหานก3เทื่อเลยบ่โตน เขาไปเลยตื่นเลยบินออกนะ เขาคิดว่าทึก ทีแรกฮะ บ่ทึก มันออกไปห้องอยู่พุ่นนะทุกคน อยู่ แถวห้วยน้ำ จะน้อยสิไปหาทีมงานเฮาทุกคน ไปหาทีมงานไป เลาะใส่มอง ใส่มองเอาปลาน้อยมาปิ้งกินข้าวทุกคน ถึกแล้วถึกแล้วถึกตุ่มทีมงานเฮาเด้อพุ่นยินเสียงแป๊กแป๊กแป๊กอยู่ พุ่นยินเสียงอยู่ นี่ถึกแล้วคือของทีมงานไปเบิ่ง ถึกปะเนี่ยทีมงานแล้ว พุ่นห้องทั่วเลยบัดนี้ ของเฮานี่มันบ่ลงทุกคนนี่มันมาจับแถวเนี้ยนี่ทุกนกเฮา ถึกตุ่มทีมงานแล้ว อันตัวนี้ก็เป็นนกต่อเก่าเฮาเด้อทีมงานออกมา เพราะว่านกทีมงานตายหมดแล้วทุกคน ห้องทั่วเลยบัดนี้ถึกเลยไปเบิ่งไปเบิ่งนำกัน ของเฮามันบ่ทันโตนทุกคน โอ้มาเนี่ยตัวนึงมานี่ละตัวนึงทุกคน เดี๋ยวบินไปเลย บินไปเลยบินไปเลย ไปหาทีมงานก่อน ชัดเลยวะ โอ้ของทั่วเลยบัดนี้ถือของทีมงานเลย บ่โตนจะเทื่อทางกูนะ ฮะ ได้ส่งแต้มเลย อ้าว อ๋อ ทีมงานมาได้ส่งแต้มเลยทุกคนของเฮายังบดได้จากแต้ม บ่เขาไป5ตัวเฮ้ยบ่โตนจักตัวจะมันตื่นยังบินออก
สี่ตัวมีตัวเรื่องของเรื่องแท้แล้วผมเรื่องทางเชือก
ลงไปหานกกูตีปีกซะอยู่ นกอ่อน ของซะเลยทุกคนเลยทีมงานจัด2แต้มเลยทุกคนเลย ไปจอบมันยังอยู่ในป่าเลิกแท้ เขา5ตัวเขา2 3เทื่อหุ่น ว้าวจะมันตื่นยัง
มาสองเที่ยวมาได้สองเที่ยวเที่ยวไป
อ๋อ จัดเลยทุกคนทีมงานจัดเลย
ตัวใหญ่
2แต้มเลย
โอ้มากี่สี่ตัว
กูเขาห้า
มาแล้วมีแต่สองตัวไหนตัว
เขาห้าเลยนั้น
ตัวห้าตัวไหนทำอีกนั่น หางมันเคลื่อนหรือขนมัน เคลื่อนตัวนกตัวนกนี่แหละ เห็นมันเบื้องหนึ่งนี่
ทุกคน
กัดเป็นเทียวเลย
นี่2แต้มเลยทีมงานเห็นเลย
ตัวนั้นใหญ่
2แต้มเลยเด้อทุกคนนี่ เอามาเพื่อมาชูนกเนี่ยพะเนียดตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อทุกคนเลยสอกแนวกินก่อน นกก็เกาะไว้อยู่พุ่นแหละ มันตื่นนะถึกพะเนียดทีมงานเฮาเลยว่าหนี ถ้าใส่มองเลยก็เอาปลากับไปปิ้งครับ จึงไปลุ้นเบิ่งทุกคนเลย สองแนวอยู่แนวกินก่อนมันต่อนกกับมองมานำ มาไก่อยู่มื้อนี้นะ เอาเขามากินเนาะ กินข้าวปลาเลย จมอยู่ดอกนักอยู่ที่ตีนมันก็กลัว
มันกำลังวิ่งมอง หนาวแล้วตรงนี้
ได้พอได้กิน ปีงหนึ่งนะ แต่พะเนียดทำบุท่านไปยามเนาะ มากินข้าวก่อน นกมันห้องทางนี้นำทุกคนมีทางนี้ ห้องดีอยู่เลย ปลาก็ได้2หีบนะหีบห่างๆนะ น้ำนกตัวนี้ก็มีน้ำอยู่วะ นกอันนี้ มึงใส่น้ำให้มันอยู่วะ
โอ้ยได้ไม่ กินดอก
โอ้ว่าบ่กินนะบ่ ตัวได้ปีกเหียนนะ
เดี๋ยวทำอีกนิด
มันก็ยากได้นกกะ
เดี๋ยว
คือบ่เห็นตัวได้ปีกเหียนเด้สั
เห็นแล้วเห็นยินมัน เห็นหมดเลยนะ เห็นปลายนะ คือตัวที่มันตัด
เหียน โอ้บ่ยานคนเนาะนกอันนี้
ยาน
สุกหรือบ่สุกหรือบ่ ปิ้งปลา มันไปเข้าก่อให้มาแล้วนกหอนนะ
คิดไปได้แล้วมี
เออหนีเลยเลยเมื่อกี้มันห้องแถวนี้ มันกระซัดเข้าก่อให้พุ่นมาเลยบัดนี้ ตอนเช้ามันยังเลาะน้ำปลาเหล้า ตอนสวยมันเข้าก่อมากกินมากกินน้ำ
เสียงนก
เอามาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเนาะ ปิ้งปลา แล้วจึง พยายามพะเนียดเฮา เจียว นี่คือเจียว กินข้าวแล้วแล้วทุกคน ทีมงานไปเบิ่งพะเนียดนะ ห้องใส่เฮาว่าถึกแล้วเฮาว่าสิพยายามพะเนียดเฮาอยู่พุ ทีมงานย้ายขึ้นมา เทิงพี่แหละ มันบินขึ้นมาเทิงพี่ตอนเฮานั่งกินข้าว 3-4 โตทุกคน นกนะ ไปทางไหนมึงเหรอนี่3แต้มไม่ได้เพิ่นมือนี่ ของเฮายังบ่ได้ไปยามอยู่จะน้อยยิ่งไป มึงอยู่กันเลยวะ อยู่พุ่นเนาะ ยังเอ็ดคอดคอดคอดเดียว บินไปใส่เมื่อแรกนกป่า เออเด้ห้องเทิงกูเลย อ้าว ใหญ่อยู่วะ ธรรมดาเนาะตัวนี้ นี่
มาเลย
นี่ เต็มสามเลยคุณ ยังอยู่แถวเทิงคุณทุกคน ยัง ห่างสั้นเนาะตัวนี้เนาะ งามได้แต่ว่าเนาะ แต่ตัวผู้อยู่
งามไปเลย
บ่งาม
เพราะตัวนี้ห่าง ปีบุกิจงามกูงามกูตัวนี้จับมันยาวตัวนี้ ตัวน้อยแต่ว่าน้อยยาว
แต้มสามเลยเพิ่นจัดผู้เดียว
โอเค
จะน้อยเขาจึงไป
คุบมา
เบิ่งพะเนียดเฮาทุกคนไปแล้วก็ย้ายขึ้นมาเลย โอ้นกมันขึ้นมาแถวเทิงพี่เถอะ มันกินมากอิ่มนะบ่มันขึ้นมาลิ้นแถวเทิงพี่ เฮ็ดไปซ้ำเอ้า
มันคือเก่า เด็กไม่ได้หัว
อ๋ออยู่ในตุ่มน้อยโพดอันนี้เอามาสู้ในพะเนียดน้อยโพด ไปอย่าเบิ่งพะเนียดเฮาทุกคนในเวลาแหละ ทีมงานจัด3แต้มเลย เมื่อกี้ก็จัดแต้มหนึ่ง ของเฮา ไปนี่สิย้ายมาพี่เลยทุกคนเพราะว่านกมันขึ้นมาเทิงพี่หมดเลย มันขึ้นมาลิ้นเนี่ยพี่เลย มีแต่จุกเหลืองเลยอยู่ลุมพุ่นนะก็ให้ กับปลอดทอง เอาว่าสิเข้าไปยามแล้วทุกคนเมื่อกี้นี่ เห็นตัวหนึ่งง่อยเผานกอยู่ บ่ยอมลง แต่เฮาก็ยังบ่ทันเห็นพะเนียดเฮา แต่เห็นนกตัวหนึ่งมันง่อยอยู่ ลมเดียวกับนกตัวเฮาแวกๆแวกๆอยู่ จับง่อยอยู่ ง่อยอยู่เหนือตุ้มอยู่ทุกคนเลย จักมีตัวถึกหรือยังก็บ่ฮู้แหละ แต่ว่ามีตัวหนึ่งง่อยอยู่ ง่อยเผาอยู่ สุดท้ายก็ได้ทุกคนเย็ดลงแล้วลงแล้ว จนเอาจนได้เอาจนได้ทุกคน เพื่อสิลง เอาจนได้นี่ ติดเลย เผาแท้เผาว่า อ้าว ถึกสองได้ทุกคน โอ้ย ถึกสอง เขาคิดว่าถึกตัวเดียวได้เขาจุดอันนั้นนะ โอ้สุดท้ายแท้มันมีตัวถึกแล้วทุกคนดิ เขาเลยท้ามันอยู่ แท้มีตัวถึกแล้วทุกคนดิ ภาพสองทุกคน เย็ด เอา สุดแล้วทุกคนเลย เขาคิดว่ามันอันนั้นนะ มันบ่ทันถึกเขาบ่เข้ามาเบิ่งเพราะว่าเขาอยู่ไกลเด้นี่ สุดท้ายก็สองสอง จัดแล้วทุกคน เขาคิดว่าถึกแต่ตัวเดียวเขาท้าตัวนี้นะ บ่ฮู้ว่าตัวนี้มันถึกแล้วทุกคนนี่ บ่ฮู้ว่ามันถึกแล้วนะเมื่อกี้นะ ตัวนี้มันบินเอาเข้าบินออกมันมาเผาตัวนี้ บุนี่ ท้าบุหนึ่งเห็นโดดแตรบลงโดดนี่ สองแต้มสองแต้มทุกคน ทีมงานเขาจัดสาม เขาจัดสอง ไปเอาออกไปต่ออยู่แล้วทุกคนไปดิ บางทีมงานเขาอยู่ นกยังห้องอยู่ ตัวนี้ได้ก่อนเนาะถือก่อนนี่ตัวนี้ เพราะตัวนี้หากระตูนบ่ สองแต้ม เป็นแก่ป่าเนาะเนี่ย ฮอดเลยทุกคนทีมงานเขาบ่เชื่อว่าเขาได้ภาพสองนี่ <laughs> เห็นบ่
ตัวใหญ่เลย
ตัวนี้หากระทึกตัวนี้
เอาไปกี้นี่ ที่กำลัง
นั่งเผาอยู่นะบินไปด้องไปด้องมาอยู่
เขาดูแลตัวเว้ย
เขาเธอโตก็ได้ ด้องไปด้องมาเลยก็ งับลงเลย ตัวหันนาลายเลยเห็นบ่แถวดังมันนะลายอยู่ลาย
นกด่าง
เป็นก้านมันอยู่
นกด่างที่นี่
หากระทึกแหงอยู่ตัวนี้ บ่ฮู้ว่าตัวหันถึกเลยเห็นตัวนี้เผาอยู่เลยว่าเอามันยังตัวบ่โตนจักเทื่อว่ะ
ไปเลย
บ่ไปดอกได้ใหญ่ปะนี้
เดิมนะ
จะไปเกาะเบิ่ง
ปลาสองมันบอก
บ่อยู่พุ่นก่อแถวก็ให้ทุกส่วนมันต้นเก่าฮะ นี่คน จัดมาสอง
ให้จบรับศพ
ไปเห็นจับอยู่สิเนาะเดี๋ยวยังบ่ถึกท้าอยู่ก็
เนี่ยหาเต็มเลย
ไปต่อก่อนเนาะทุกคนบัดนี้ ป่าเดี๋ยวพูดละมันยังห้องอยู่ นี่อยู่นี่ได้สัก อยู่นี่อยู่นี่ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วทุกคน
คุณเลยนะ
ต่อมันเลยหนีแล้วนกก็นะมันถึกเด้ ช่วยๆมาเลยหนีบ่เห็นแล้วเฮาก็พาเดี๋ยวมาเนาะ
เนี่ย
พะเนี่ยเอาไป3อันเอาไปสู้นกอันหนึง <laughs> โหมีแนวสู้
ไปเลี้ยวสิน้อง ได้ คุณเอา
มันเมื่อยเสียน้ำให้มันแล้วบ่ เนี่ยทุกคนไปมาหดเฮือนก็ เอาคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน